ดินแดนแห่งหลักเมืองโบราณ ถิ่นฐานโรงพระเก่า สุเหร่าร้อยกว่าปี บารมีพ่อท่านไข่ เลื่อมใสหลวงตากลาย มากมายวัฒนธรรม เทศบาลตำบลบางเป้า ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย และมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอกันตัง ห่างจากที่ว่าการอำเภอกันตังประมาณ สาม กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบหกจุดสี่สอง ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในเขตจำนวน เจ็ด หมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง บ้านชัยวัฒน์ สอง บ้านเกาะปอม สาม บ้านตลาดใหม่ สี่ บ้านแหลมม่วง ห้า บ้านป่าเตียว หก บ้านควนทองศรี เจ็ด บ้านท่าเรือ มีประชากรอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบางเป้า สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน มีวัดจำนวนสองวัดได้แก่ วัดแว่นฟ้าธรรมาวาส และวัดศรีหราชศรัทธา มีมัสยิดทั้งหมด ห้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง มัสยิดบ้านเกาะปอม สอง มัสยิดบ้านบางเป้า สาม มัสยิดบ้านคลองกง สี่ มัสยิดในบ้าน ห้า มัสยิดวังเป้า โดยมีโรงเรียนในเขตเทศบาลจำนวน สาม แห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดบ้านบางเป้า สอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเตียว สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนทองศรี มีหน่วยงานราชการที่สำคัญในเขตเทศบาลตำบลบางเป้า ดังนี้ หนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันตัง สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเป้า ปัจจุบันเทศบาลตำบลบางเป้าบริหารโดยคณะผู้บริหารเทศบาล นำโดย นายละดมเชื้อช่วย นายกเทศมนตรีตำบลบางเป้า นายนิติธรรมดำสุด รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเป้า นายสุทัศน์ ส้วนซี่ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเป้า นายวรวุฒิ คีรีรัตน์ เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบางเป้า นายวิโชค เชื้อช่วย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางเป้า มีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คน ซึ่งได้รับเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน นำโดย นายตรีจักรรักราวี ประธานสภาเทศบาลตำบลบางเป้า นายโสพล อินนุ่น รองประธานสภาเทศบาลตำบลบางเป้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเป้า เขตหนึ่ง นายสุพจน์สุขด้วง นายสุเชษฐ์แก้วสุขใส นายชลินอ่อนเกลี้ยง นายสมหมายเป้าทอง นายประวีนทองชนะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเป้า เขตสอง นายอุเสนมสุนี นายอับดุลยมาดชาชา นายสัมพันธ์สงคต นายบุญยองศรีประสิทธิ์ นายชานนท์ฮาดู ฝ่ายปกครองตำบลบางเป้า นำโดยนายอานนท์เชื้อช่วย กำนันตำบลบางเป้า ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้าน ดังนี้ หนึ่ง นายอนุพงษ์อั้นจุ้ย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง สอง นายจารุอับยา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง สาม นายวีรพงษ์เวชพงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ห้า นายคทายุทธอภิมหาธรรม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า หก นายป่าศักดำสุด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก เจ็ด นายสุภกรและเจริญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด เทศบาลตำบลบางเป้า มีการแบ่งส่วนราชการในการบริหารจัดการและให้บริการประชาชนออกเป็นหกส่วน ได้แก่ หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาล นำโดยนางสาวสุพิชาลีลาเมธวัฒน์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล รับผิดชอบในงานด้านบริหารงานทั่วไป งานนโยบายและแผน งานการเจ้าหน้าที่ งานกฎหมายและคดี งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานสวัสดิการสังคม และพัฒนาชุมชน งานกิจการสภา งานทะเบียนพาณิชย์ และงานประชาสัมพันธ์ สอง กองคลัง นำโดยนางมลิวรรณสุวรรณมณี ผู้อำนวยการกองคลัง รับผิดชอบงานธุรการ งานการเงินและบัญชี งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ สาม กองช่าง นำโดยนายโชคชัยรอดรักษา ผู้อำนวยการกองช่าง รับผิดชอบด้านงานธุรการ งานก่อสร้างงานออกแบบ และควบคุมอาคาร งานประสานสาธารณูปโภค สี่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำโดย นางสาวปฐมาพรจันแจ่ม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบงานธุรการ งานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานส่งเสริมสุขภาพและสาธารณสุขมูลฐาน งานสุขาภิบาล และศูนย์บริการสาธารณสุข ห้า กองการศึกษา นำโดยนางสาวมนัสยาทองเรือง นักวิชาการศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา รับผิดชอบด้านงานธุรการ งานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม งานกีฬาและนันทนาการ หก หน่วยตรวจสอบภายใน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใสในการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล ท่านนายกเทศมนตรีจึงมีนโยบาย ลดการให้หรือการรับกระเช้าของขวัญ หรือสิ่งตอบแทนรูปแบบใดๆ แก่ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้างในทุกเทศกาลโดยมีการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มารับบริการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส โดยมีแนวทางในการพัฒนาตามนโยบายแต่ละด้านดังนี้ หนึ่ง นโยบายเร่งด่วน เพื่อตอบสนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ได้แก่ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การส่งเสริมความเข้าใจในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกๆด้านสอง นโยบายการปรับปรุงฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเมือง มุ่งพัฒนาให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยชั้นนำ มีสภาพแวดล้อมสะอาด สดใส และปลอดภัยจากมลพิษ โดยพัฒนาระบบป้องกันน้ำท่วม ป้องกันตลิ่งพัง ปรับปรุงระบบระบายน้ำและบำบัดน้ำเสีย นอกจากนี้ยังพัฒนาระบบจัดเก็บขยะให้มีประสิทธิภาพ เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างยั่งยืนสาม นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นทางด้านสาธารณสุข สวัสดิการสังคมและความปลอดภัย โดยส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพ พัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ ดูแลอนามัยสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสรวมถึงส่งเสริมการออกกำลังกาย และการแข่งขันกีฬาทุกชุมชน เพื่อสุขภาพและความสุขของประชาชนในเขตเทศบาล สี่ นโยบายการศึกษา ประเพณีวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มุ่งพัฒนาให้เป็นแหล่งการศึกษาชั้นดีสำหรับเยาวชน โดยยกระดับคุณภาพสถานศึกษา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สนับสนุนงบประมาณ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พร้อมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม และการแสดงศิลปะ ทั้งดั้งเดิมและร่วมสมัย รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ร่วมกับชุมชน ในการฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิม พัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยว และสนับสนุนวัด ให้เหมาะแก่การทำบุญและท่องเที่ยวทางศาสนา ห้า นโยบายพัฒนาระบบการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อพัฒนาและบำรุงรักษาเส้นทางคมนาคมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมวางระบบระบายน้ำ หก นโยบายการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ตระหนักถึงบทบาทในการมีส่วนร่วมทางการเมือง และการพัฒนาท้องถิ่น สนับสนุนการบูรณาการ แผนพัฒนาชุมชนกับเทศบาล และพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน เจ็ด นโยบายการบริหารจัดการที่ดี มุ่งพัฒนาการทำงานของส่วนราชการ ให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส รวดเร็ว และคุ้มค่า โดยวางแผนและจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม เพื่อยกระดับการบริการประชาชนทุกด้าน และนี่คือเทศบาลตำบลบางเป้า เทศบาลของประชาชน ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนา ที่ทุกเวลาและลมหายใจคือประชาชน เราจะดูแลทุกคนให้มีความสุข ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ประชาชนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีระบบสาธารณูปโภคที่เข้าถึงทุกชุมชน น้ำไหลไฟสว่าง ทั้งสะดวกปลอดภัย ใส่ใจทุกบริการ เข้าใจทุกความต้องการ ประสานทุกการขับเคลื่อน ไปพร้อมกับการอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมอันหลากหลาย และธรรมชาติอันสมบูรณ์ เพื่อสอดคล้อง สมดุล คุณธรรม แด่พี่น้องชาวตำบลบางเป้า วิสัยทัศน์และนโยบายการบริหาร สอดคล้อง สมดุล คุณธรรม